สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปต่อเนื่อง คือเอฟไม่แน่ใจอะว่าณวันที่เอฟลงคลิปเนี้ยเอฟอาจจะลงคลิปนี้ก่อนก็ได้ คือเอฟอะเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นทุกคนแล้วก็เอฟได้ไปหิ้วกระเป๋า1ใบกลับมานะคะ ซึ่งหน้าปกก็น่าจะบอกอยู่แล้วว่ามันเป็น Goyard นะ แต่ที่เอฟบอกว่าเอฟอาจจะลงคลิปนี้ก่อนเนี่ย เพราะว่า มีความคันไง <laughs> อยากลงรูป คือหลังๆทำช่องแล้วอึดอัดมาก เพราะว่าบางทีกว่าเอฟจะทำ unboxing กว่าเอฟจะลงคลิปอะไรเงี้ย มันค่อนข้างแบบว่ามีคิวนะ มีคิวของคลิปนั้นคลิปนี้อะไรเงี้ย แล้วเอฟก็จะแบบไม่สามารถลงรูปใน IG ได้ มันก็จะมีความอึดอัดเกิดขึ้นค่ะ ฉะนั้นน่ะคลิปเนี้ยเอฟก็อาจจะแบบว่าตัดหน้าลงก่อน <laughs> เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเอฟทำคลิป vlog ด้วย เป็นครั้งแรกที่ทำ vlog ในการท่องเที่ยวนะคะ ว่าแบบไปไหนทำอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะคะ ก็กลายเป็นว่าอาจจะลงคลิปนี้ก่อน แล้วก็เป็น unboxing ให้มันจบๆไปก่อน <laughs> นะ จะได้ลงรูปใน IG อะไรอย่างงี้ได้สักทีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยตามดู vlog กันอีกทีหนึ่งว่าไปเที่ยวที่ไหนแล้วได้น้องคนนี้มาจากไหนนะคะ ก็มาดูกันเลยสำหรับน้องคนนี้นะ เอาจริง ถ้าหยิบขึ้นมาเนี่ย ถ้าหยิบขึ้นมาตอนเนี้ยคือรู้เลย <laughs> ใช่ เพราะว่าน้องแบบว่ามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมาก แล้วก็เป็นรุ่นฮิต เดี๋ยวมาเล่า story ให้ฟังนะคะ ว่าทำไมถึงเป็นรุ่นนี้ เพราะว่าตอนแรกจริงๆก็หารุ่นอื่นอยู่ด้วยนะคะ คือรุ่นนี้เป็นแบบ choice ที่2อะ choice แรกมันไม่มีของนั่นเองนะคะ ก็มาดูกันเลยว่ามันเป็นอะไร น่าจะหยิบขึ้นมาก็คือรู้เลยพูดเลยนะ <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากรู้ story อยากรู้ราคา พอเอฟจะอัปเดตราคาด้วยว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเท่าที่เอฟไปถามมาเนี่ย เอฟถามมารุ่น2รุ่นนะคะ ก็ไม่ได้ถามเยอะนะ เพราะว่าไม่ได้หนึ่งไม่ได้แบบทำเป็นอาชีพไง <laughs> ไม่ได้แบบรับหิ้ว ฉะนั้นไม่ได้จำเป็นต้องรู้ราคาเยอะ แล้วกลัว SA เขาด่าแม่เอาด้วย <laughs> นะ ไปถามเขาเยอะซื้อก็ไม่ซื้อนะคะ นี่น้องคนนี้ นี่ เดาได้ใช่ไหม มันจะมีรุ่นไหนอีกล่ะที่ใส่ถุงผ้าแล้วจะมีอีหูเนี่ยโผล่ออกมามันก็คงไม่มีแล้วนะคะ นั่นก็คือน้อง จริงๆ เอฟแอบ spoil อัพIG Story ไปนะ ไม่แน่ใจว่าใครจะได้เห็นบ้าง แต่มีคนดูของเอฟท่านหนึ่งทักมานะว่าแบบ อุ๊ย คุณเอฟไปสอยมาหรอ อะไรอย่างงี้นะคะ ก็เผื่อใครไม่ได้ดูนะ นี่ ก็คือน้องคนนี้ นี่ เป็น goyardstlouistote นะคะ ในไซส์ PM ก็คือไซส์เล็กนั่นเอง ให้ดูรอบๆก่อน ก็เขาจะมากับป้ายห้อย Goyard แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นแบนๆแบบนี้ นี่ด้านหลังนะ ก็จะพับมาแบบนี้ อันเนี้ย เอฟเคยเห็นคนพับ2แบบ มีพับแบบที่มันพับอย่างนี้ขึ้นไปแล้วเอฟ เอาจริง เอฟแอบรู้สึกโชคดี ที่ร้านเนี่ยเขาพับมาให้แบบนี้นะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะได้ไม่เป็นรอยไง แล้วตอนเนี้ยจริงๆสารภาพเลยว่าหิ้วใช้แล้วตั้งแต่ที่ญี่ปุ่น หิ้วแล้วใช้แล้วเรียบร้อย อันนี้พยายามแบบว่าเอากลับมาให้มันอยู่สภาพเดิมเหมือนตอนที่ซื้อมานะคะ ก็เลยตั้งใจพับเป็นแบบนี้นะ ทีนี้มาดูกันด้านใน ก็ คือ มาพร้อมกับถุงผ้านะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นใบเสร็จนะ ซึ่งใบเสร็จเนี้ยเอฟซื้อจากร้าน Happiness Happiness นะคะ ก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีว่าทำไมถึงเป็นร้านนี้ แล้วร้านนี้มันคืออะไรนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ care book นะ ที่ด้านในน่าจะมีแบบว่านู่นนี่นั่น มีเขาเรียกว่าเหมือนเป็นการ์ดเล็กอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็แน่นอนว่า Goyard Saint Louis เนี่ยก็จะมาพร้อมกับ pouch ตัวเล็กตัวนี้ด้วยนะคะ ซึ่ง เอาจริงก็มีตัวผ้ารองตัวนี้ให้นะคะ ซึ่งเอาจริงตัวเนี้ยหลังจากที่เอฟบอกว่าเอฟใช้แล้วใช่ไหมจริงๆอ่ะเอฟกลับมาเมื่อวันจันทร์นะคะ วันนี้วันเสาร์นะ ก็ได้ใช้น้องไปแล้ว แล้วก็น้องคนนี้ตอนแรกจะใช้เป็นกระเป๋าสตางค์แต่นึกไปนึกมา กระเป๋าสตางค์เนี่ย คือถ้าไซส์เนี้ยสำหรับเอฟตอนนี้มันก็ใหญ่ไปนิดนึง ก็เลยกลายเป็นว่าได้ใช้เป็นกระเป๋าใส่ของกระจุกกระจิกนะคะ นี่ก็ให้ดูด้านใน ชิป กางน้องออกมาก่อน ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะ ถ้าเกิดใครแบบว่าคุ้นเคยกับ Goyard อยู่แล้วก็คือตามนั้นเลยทุกคน มันคือ Saint Louis PM ตัวธรรมดา <laughs> ตัว basic ตัวปกตินะคะ เป็นสีเบอร์กันดีนะ สีแดงนะคะ ก็จริงๆอยากได้สีอื่นอ่ะ เพราะว่าถ้าใครไม่ใช่ถ้าใครตามมานานสิ คือตั้งแต่ก่อนเอฟเปิดช่อง ตั้งแต่แบบว่านานมากแล้ว ประมาณแบบ 2-3 ปีที่แล้วอ่ะ เอฟเคยมี Goyard Saint Louis สีนี้เลยทุกคน สีเบอร์กันดีตัวนี้เป๊ะเลยนะคะ แต่ว่าเป็นไซส์ใหญ่ ไซส์ GM นะ ซึ่งตอนนั้นน่ะซื้อมาใช้อ่ะ ก็ชอบสี คือไม่ได้มีปัญหากับสีนี้เลย แต่มีปัญหากับขนาดของมัน คือ Saint Louis GM มันใหญ่มากทุกคน แทบจะใหญ่กว่า Neverfull GM ด้วยซ้ำอ่ะ เหมือนแบบมันน่าจะใหญ่กว่าอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ความไม่สะดวกในการใช้งาน การที่เอฟแบบขึ้นรถไฟฟ้าหรืออะไรเงี้ย เอฟก็เลยขายใบนั้นไปนะคะ แล้วก็ลังเลมาตลอดว่าจะซื้อ PM ดีไหม เพราะว่า Saint Louis อ่ะ มันไม่มี MM ไง มัน PM แล้วไป GM เลยนะคะ แล้วเอฟก็แบบความแบบว่าแต่จริตช่วงนั้นก็แบบว่าไม่อยากใช้กระเป๋าใบเล็กอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่าอยากได้ใบใหญ่กว่านี้ก็เลยไม่ซื้อสักทีอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอตอนหลังเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า ใช้กระเป๋าเล็กลง อย่างที่ใครๆพอทราบเนอะว่าเอฟใช้กระเป๋าเล็กลง แล้วก็เลยรู้สึกว่าไซส์ PM ก็โอเค นะคะ แล้วก็พอใส่ที่จัดระเบียบเนี่ย ซึ่ง <laughs> มันได้ที่จัดระเบียบมาแล้วด้วยไง <laughs> ใช่ อย่างที่บอกว่าใช้แล้ว เดี๋ยวลองใส่ที่จัดระเบียบให้ดูเลยละกัน คือพอใส่ที่จัดระเบียบปุ๊บอะน้องก็จะมีความแบบว่า แบบว่ากางออกนะไม่แบบว่าไม่ยู่ไม่ยู่ไม่ย่นอย่างเงี้ยนะคะน้องก็จะดูแบบว่าเหมือนใบใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะคะนี่เอฟใส่ที่จัดระเบียบไว้แล้วนี่เป็นแบบนี้นะคะก็สั่งมาจากร้านใน Shopee พอดีไปเจอร้านที่แบบเขาเป็นที่จัดระเบียบแบบว่าทรงสูงเห็นป้าว่ามันขึ้นมาสูงเกือบถึงหูเลยนะคะก็เลยกลายเป็นว่ามันช่วยรักษาทรงน้องได้ดีขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดแบบตัวจัดระเบียบไม่สูงมากอ่ะมันก็จะหักกลางไงมันจะแบบยับไปตรงกลางอย่างนี้นะคะก็ เลยคิดว่าพอตัวนี้ได้เจอตัวสูงปุ๊บก็เลยเอามาดีกว่านะคะแต่ว่าใดๆคือเวลาวางมันก็ยังแบบว่าหักตรงนี้อยู่ดีดูดิ <laughs> แต่มันก็ดีกว่าแบบหักตั้งแต่ตรงนี้ไงเอฟก็เลยแบบแบบนี้น่าจะดีกว่านะคะก็เลยซื้อที่จัดระเบียบมาใส่แล้วเรียบร้อยนะทีนี้ มาเล่า story ให้ฟังแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตราคาด้วยว่าเอฟได้มาเท่าไหร่อะไรยังไง ตอนแรกอะที่เอฟจะไปญี่ปุ่นใช่ไหมทุกคนแล้วเอฟอะทำคลิปป้ายยาทุกคนเนาะงบไม่เกิน 50,000 บาทในคลิปนี้นะคะแล้วก็ท้ายคลิปเอฟได้บอกว่า จริงๆอะเอฟอะก็มีเล็งเหมือนกันงบไม่เกิน 50,000 อันนี้ขอพับถุงผ้าไปด้วย งบไม่เกิน 50,000 แล้วแต่ว่าเอฟไม่ได้พูดในคลิปนั้นแล้วก็ไม่ได้พูดถึงเลยว่าแบบว่าอยากได้อะไรนะคะเนื่องจากว่าตัว Goyard เนี่ยมันไม่ได้มีราคาไทยเนาะแล้วก็ราคามันค่อนข้างเป็นปริศนามากเพราะว่าในเว็บไซต์ก็ไม่มีราคาไม่มีอะไรเลยมีแค่ให้ดูเฉยๆว่าฉันมีอะไรนะคะกับว่าฉันมีช็อปอยู่ที่ไหนบ้างนะคือและเอฟก็แบบอยากรู้มากว่ามันราคาประมาณเท่าไหร่ที่ญี่ปุ่นเนอะเพราะว่าค่าเงินมันก็ลงด้วยไงแล้วก็เอฟอะอยากไปซื้อที่ช็อป ไม่อยากซื้อร้านหิ้วมีความรู้สึกว่าอยากเอาไปซื้อที่ช็อปไปเดินออกมาจากช็อปด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเป็นความแบบว่าความประทับใจครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยกับ Goyard อะไรอย่างเงี้ยนะคะที่แบบจะได้ไปซื้อที่ช็อปนะไม่ต้องซื้อร้านหิ้วแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยหาข้อมูลปรากฏว่าเอฟก็ไปถามในกลุ่มนะคะกลุ่ม Goyard Market Thailand หรืออะไรสักอย่างนี่แหละว่าแบบมีใครพอทราบราคาบ้างก็มีคนมาเมนนะว่าแบบส่วนใหญ่ต้องแบบไปที่ช็อปเลยนะแต่ว่า มีท่านหนึ่งก็มาบอกว่ามันประมาณ 180,000 กว่าเยนนะคะประมาณ 180,000 xxx นะคะเอฟก็แบบว่าเฮ้ยราคาดีเพราะว่าคูณมาเป็นเงินไทยแล้วมัน 40,000 กว่าบาทเองอะไรเงี้ยแล้วก็เอฟหาอยู่อีกรุ่นนึงด้วยหารุ่นนี้นี่เป็นตัวเหมือน wallet on chain ของเขานะคะตอนแรกก็แบบอยากได้ไงอยากได้มากแล้ว ก็หาข้อมูลว่ามันประมาณเท่าไหร่มันก็จะอยู่ประมาณเนี้ย 180,000 180,000 190,000 ประมาณเนี้ยนะคะที่เขามาเม้นกัน ในเงินเยนนะไม่ใช่เงินไทยเดี๋ยวเข้าใจผิดว่าเป็นเงินไทย 180,000 กว่าเยนนะคะแล้วก็นั่นแหละเฝ้ารอวันที่จะได้ไปญี่ปุ่นพอไปถึงปุ๊บก็แบบว่าหาจังหวะพุ่งตัวไปที่ช็อป <laughs> ใช่พุ่งตัวไปที่ช็อปซึ่งช็อปที่เอฟไปเนี่ยมันเป็นอิเซตันชินจูกุนะคะช็อปอยู่ที่ชั้น4นะซึ่งพอไปปุ๊บ ความผิดหวังก็เกิดขึ้นน้ำตาไหล เดินน้ำตาไหลนะก็คือมันไม่มีของเลยทุกคนไม่มีอะไรเลยถามอะไรก็ไม่มีไม่รู้เขาเกลียดเอฟหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะก็ไปถามเขาว่าตัว Wallet on Chain ตัวนั้นมีไหมเขาก็บอกไม่มีแล้วก็เอฟก็ถามเขาอีกนะว่าเนี่ยถ้าฉันไปอีกสาขาหนึ่งที่กินซ่าเนี่ยคือมันมีที่ชินจูกุกับซินซ่าใช่ไหมคะที่โตเกียวเนาะมี2สาขา เอฟก็เลยถามเขาว่าถ้าฉันไปที่กินซ่าเนี่ยจะมีไหมเขาบอกว่าไม่มีเพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นสต็อกเดียวกันทั้งประเทศถ้าที่ไหนไม่มีก็คือไม่มีเอฟก็แบบ อุตส่าห์คาดหวัง <laughs> อุตส่าห์ตามหาคาดหวังนะคาดหวังมากเลยนะทุกคนมีความรู้สึกว่าแบบไปครั้งนี้ฉันจะต้องได้ Goyard กลับมานะคะแล้วก็เอฟก็ถามถึงตัว Saint Louis PM อีกเขาก็บอกว่าไม่มีเหมือนกันถ้ามีก็คือต้องเป็นตัวแบบว่า limited ตัวที่เขาแบบว่า paint ตรงนี้เนาะเป็นลายนู้นลายนี้เหมือน LV My Monogram อะทุกคนนะคะก็จะเป็นตัว paint ตัวนี้ซึ่งต้องรอประมาณ 1-2 สัปดาห์เอฟก็แบบ พี่คะหนูกลับพรุ่งนี้ <laughs> หนูกลับพรุ่งนี้หนูจะรอได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยผิดหวังแต่ว่า SA เขาก็เอาตัว ที่มีก็คือเป็นตัว GM เป็นเซนต์หลุยตัวเนี้ยเป็นตัว GM สีเหลืองออกมาให้ F ดูนะคะว่าจะเอาไหมนะซึ่ง F ก็แบบ เคยใช้ตัว GM ไงสีนี้เคยมีตัว GM สีนี้อยู่แล้วแล้วก็อย่างที่บอกไม่ชอบไซส์เพราะมันใหญ่เกินไปมันไม่สะดวกคือ F เป็นคนแบบไปทำงานไปอะไรเงี้ย F ก็ขึ้นรถไฟฟ้าใช่ไหมแล้วมันก็จะแบบไม่สะดวกเพราะมันใหญ่เกินไปก็เลยแบบไม่เอาดีกว่าเป็นไซส์ GM ไม่ได้อยากได้อะไรเงี้ยกลัวเอามาแล้วก็สุดท้ายผิดหวังก็ต้องมานั่งขายอีกอะไรเงี้ยนะคะก็เลยเดินคอตก <laughs> ผิดหวังออกมาจากช็อปนะแล้วก็แบบลังเลมากเลยว่าแบบหรือจะไปซื้อ Gucci Super Mini ดีเพราะว่าตอนนั้นก็อยากได้ไดโอนิซุสที่มันเป็น super mini ตัวนี้สีครีมสีเบจตัวนี้นะคะแล้วก็ไปถามเขาที่ช็อปด้วยนะคือถ้ามีเนี่ยก็คงได้ไปแล้วแล้วคงไม่มีตังค์เหลือมาซื้ออีนี่แน่นอนนะโชคดีที่เขาบอกว่าถ้าตัวสีเบจตัวเนี้ย ในญี่ปุ่นน่ะไม่มีขายทุกคนเอฟก็เลยแบบผิดหวังรอบสอง hurt <laughs> เดิน hurt อยู่คนเดียวในชินจูกุนะแล้วก็พอจะได้ใบเนี้ยก็เลยกลายเป็นว่าตอนนั้นก็ตัดใจแล้วแบบไม่ซื้ออะไรก็ได้หรือแบบจะไปซื้อแหวน Cartier กลับมาดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็แอบอยากได้แหวนอยู่ด้วยนะก็เลยแบบเดินลังเลลังเลก็เลยไม่ได้อะไรนะคะจนถึงวันกลับก็เอฟไปกับทัวร์เนาะไปกับที่ทำงานนะคะแล้วก็เขาก็เลยพาไปที่อีออนอีออนก่อนถึงสนามบินนาริตะสักนิดนึงอ่ะที่เป็นอีออนใหญ่ๆเป็นอีออนสนามบินนะคะเอฟก็เดิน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 คือมันมีโซน duty free ที่มันมีของแบบว่ากระเป๋าแบรนด์เนมแล้วก็มีพวกแบบว่าสินค้าแบรนด์เนมไม่ว่าจะเป็นแหวนเป็นเพชรเป็นอะไรเป็นนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยมีขายนะคะก็เดินเดินไปไม่ได้คาดหวังเพราะว่าเคยมาแล้วที่อีออนเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าคอลเลกชันที่มันมีมันเป็นคอลเลกชันที่ค่อนข้างเก่าแล้วก็แบบไม่ได้มีตัวไหนน่าสนใจ แต่ว่าเดินเดินไปจนสุดร้านสุดข้างในเลยทุกคน คือดวงมันจะได้มันก็ได้ เอฟขอตั้งชื่อน้องคนนี้ว่าเป็นน้องเนื้อคู่เลยพูดเลย คือเดินเข้าไปข้างในสุด แล้วก็เห็นภาพเนี้ย เนี่ย จึ้ง <laughs> มีน้องคนนี้ คนนี้เลยนะ แอ้งแมงอยู่ในตู้ข้างหลังสุดของร้านนะคะ แล้วเอฟก็แบบ เฮ้ย ยังไงดี <laughs> เอฟแบบ เฮ้ย ตอนนั้นคุยโทรศัพท์กับแฟนอยู่ด้วยนะ แล้วก็แบบ เนี่ย เจอเซนต์หลุย PM สีเบอร์กันดี อยู่ข้างใน อีออน ยังไงดี แล้วก็เลยไปส่องราคามานะคะ แล้วก็ราคาดีด้วย เพราะว่า อีออน เขาเป็น tax free อยู่แล้ว ฉะนั้นจากราคาช็อปเนี่ย เขาก็จะลดประมาณ 10% ออกมาเลยนะคะ ก็ตัวนี้ได้มาอยู่ที่ เดี๋ยวนะ 164,646 เยนนะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 43,000 ถึง 44,000 43,000 ปลายๆนะคะ เอฟก็แบบ อุ๊ย ราคาก็ดี ราคาเท่าที่ช็อปเลย แล้วตอนแรกเอฟนึกว่าเป็นมือสองด้วยทุกคน เอฟก็ไปถามเขา เขาก็บอกว่า อ๋อ ไม่ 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 ช็อปเนี้ยขายแต่มือหนึ่งเท่านั้น ไม่มีมือสอง เอฟก็แบบ โอเคนะ เพราะว่าได้มือหนึ่งด้วย แล้วก็ได้ราคาหักภาษีแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งจริงๆซื้อที่ช็อปมันก็หักภาษีนั่นแหละ เพียงแต่ว่าความรู้สึกไง ความรู้สึกมันก็แบบ ได้แบบว่าราคาดีมือก็เป็นมือหนึ่งด้วย ราคาแบบเท่าที่ช็อปเลย ไม่มีบวกเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพียงแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือเขาไม่มีถุงกระดาษมาให้ไงทุกคน คือเขามาเป็นแบบมีถุงผ้าแล้วก็แต่ว่าการ์ดเกิร์ดอย่างอื่นเนี่ยก็คือครบนะคะ แต่ว่าขาดแค่ถุงกระดาษอย่างเดียว ซึ่งแน่นอนว่าพอเอฟถึงจุดนั้นเลยก็แบบช่างมันเหอะ <laughs> ช่างมันเหอะถุงกระดาษ เอามาทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เลยได้มาเป็นแบบว่าช็อตสุดท้ายเลยนะ ก่อนที่จะแบบว่าไปสนามบินไปขึ้นเครื่องนะคะ คือถ้าไม่เจอน้องคนเนี้ยทริปเนี้ยเอฟก็คือไม่ได้เลยเลย ไม่ได้เลยเลย คือกุชชี่ก็ตัดสินใจไม่เอาแล้ว แล้วก็ Goyard ที่ช็อปมันก็ไม่มีของใช่ไหมนะคะ ถ้าแบบไม่เจอน้องคนนี้ที่อีออนตอนสุดท้ายเนี่ย ก็คงไม่ได้เลยนะคะ ซึ่งร้านที่อีออนที่เอฟบอกเนี่ย มันก็คือร้านที่ชื่อ Happiness นี่แหละทุกคน ถ้าเกิดใครเคยไปอีออนเนี่ย มันจะเป็นร้านที่แบบสว่างๆอ่ะ แล้วก็มีของแบรนด์เนมอยู่ในนั้นเยอะนะคะ แล้วก็มีพวกแบบนาฬิกา พวกแหวน พวกเพชรด้วยนะคะ เผื่อใครแวะไปก็ลองไปดูนะ เผื่อใครโชคดีเจอแบบว่า <laughs> rare item เหมือนเอฟนะคะ ก็ตอนแรกอย่างที่บอกคิดว่าจะไม่ได้แล้วไงนะ อ่ะ ทีนี้หลังจากเล่า story แล้วก็ให้ดูไปแล้วเนาะ แล้วก็เอฟอะอย่างที่บอกว่าใช้มาตั้งแต่วันจันทร์นั่นแหละ <laughs> พอได้มาเสร็จก็ใช้เลยนะคะ คือไม่อยากยัดน้องในกระเป๋าเดินทางไง ก็เลยแบบว่าใช้เลย ถือขึ้นเครื่อง วางใต้เบาะนั่งเลย <laughs> ใช่ วางพื้นใต้เบาะนั่งมาแล้วค่ะน้องคนนี้นะได้ลองใช้มาก็รู้สึกชอบนะแล้วก็ยิ่งได้ตัวจัดระเบียบมาเนี่ยก็คือรู้สึกโอเคขึ้นเพราะเอฟไม่ชอบความที่มันแบบยับง่ายยวบง่ายไม่เป็นทรงเท่าไหร่เงี้ยพอได้น้องจัดระเบียบมาก็ดูแบบว่าโอเคขึ้นนะคะเดี๋ยวเอฟลิงก์ตัวจัดระเบียบไว้ให้ด้วยนะคะได้มาจาก Shopee นะแล้วก็สุดท้ายก็คือเดี๋ยวมาอัปเดตกันว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะคะสำหรับตัวเซนต์หลุย PM นะคะ PM ตัวนี้นะเอฟอาจจะจำราคาได้แบบไม่เป๊ะแบบว่าถึงหลักหน่วยนะทุกคนแต่ว่าจะพยายามจำหลักแสนหลักหมื่นหลักพันให้ได้ <laughs> นะคะสำหรับตัว PM ตัวนี้นะคะเซนต์หลุย PM ถ้าเกิดออกช็อปนะที่ช็อปโดยที่ยังไม่หักภาษีเนี่ยจะอยู่ที่ 181,000 แล้วก็ XXX เยนนะคะ 181,000 XXX เยนนะก็อยู่ที่ประมาณ 43,000 44,000 ประมาณนั้นแหละลองคูณกับตัว rate ปัจจุบันดูนะคะเพราะว่าตอนที่เอฟไปเนี่ย rate มันประมาณแค่แบบ25เองอะไรอย่างเงี้ย25นิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ราคาดีนะคะส่วนตัวเซนต์หลุยที่เป็นตัวไซส์ GM เนี่ยก็จะอยู่ 189,000 กับอีก XXX เยนต่างกันแค่ 2,000 น่ะสำหรับตัวไซส์ PM กับไซส์ GM นะคะก็ต่างกันไม่เยอะเป็นแนวว่าแล้วแต่คนชอบนะคะแล้วก็ส่วนของตัว Wallet on Chain ตัวเนี้ยที่เอฟบอกว่าเอฟหาแล้วอยากได้เป็น choice แรกเนี่ยที่มันไม่มีอะไรเลยเนี่ย <laughs> ไม่ได้เห็นแม้แต่เงาของมัน <laughs> ใช่แม้แต่เงาของมันตัวโชว์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 180,000 เหมือนกันแต่อันนี้เอฟจำหลักไม่ได้เหมือนจะ 184,000 ป่ะถ้าจำไม่ผิดมันอยู่ประมาณเนี้ยทุกคนเป็น 180,000 XXX เยนนะคะก็อยู่ประมาณ 40,000 กว่าบาทเหมือนกันหมดเลยทั้ง3รุ่นที่เอฟถามมานะคะแล้วก็เป็นตัวที่เอฟตามหานะคะส่วนรุ่นอื่นเนี่ยไม่แน่ใจจริงๆเอาจริงนะทุกคนเพราะว่าไม่ได้อยากถามเยอะไง <laughs> อย่างที่บอกแบบว่าของก็ไม่มีให้ซื้อนะจะถามราคาเยอะไปเดี๋ยว ESA ก็จะแบบว่ามองหน้าว่ามึงต้องการอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยนะคะก็เลยได้มาราคามา3รุ่นที่อยู่ประมาณแสนกับอีก 80,000 XXX เยนเนี่ยค่ะก็3รุ่นเนี้ยอยู่ใน rate ใกล้เคียงกันนะคะแต่ว่านั่นแหละจะมีของไม่มีของต้องแบบใช้ดวงต้องทำบุญ <laughs> ใช่ก็รู้สึกว่าโชคดีนะที่แบบว่าไปแล้วก็แบบสุดท้ายยังได้น้องคนนี้กลับมาเพราะไม่งั้นก็คงผิดหวังมากถึงแม้ว่าจะไม่ได้อย่างที่ตั้งใจตอนแรกว่าแบบจะต้องไปแบบว่าซื้อจากช็อปเดินออกมาจากช็อปด้วยตัวเองอะไรเงี้ยก็ไม่ขนาดนั้นนะคะสุดท้ายได้จากอีออน <laughs> ใช่แล้วแบบจะเล่าให้ฟังว่าตอนแรกอ่ะพอได้ยินว่าแบบวันสุดท้ายไปอีออนอ่ะเอฟแบบโหไปทำไมอีออนไม่เห็นอยากไปเลยไปตลาดปลาดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็แบบว่าสุดท้ายถ้าเกิดไม่ได้ไปก็ไม่ได้เจอคนนี้ไงก็กลายเป็นว่าขอบคุณค่ะที่ได้ไปอีออน นะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเอฟใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย แล้ว ชอบไม่ชอบยังไง มีข้อดีข้อเสียยังไง หรือมี wear and tear แบบไหนเนี่ย เดี๋ยวเอฟมาทำรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะคะ ทุกคนสำหรับน้องคนนี้นะ เบื้องต้นก็คือชอบมาก เพราะว่าเป็นกระเป๋าใบที่เขาเรียกว่าไงอ่ะ คือเอฟอ่ะชอบ Goyard มานานแล้ว อย่างที่บอกเคยซื้อไซส์ GM เนาะรู้สึกว่า ตัว Goyard มันมีเสน่ห์ลายมันแบบสวยไม่โหลอะไรเงี้ย แต่ว่าหลังๆก็เริ่มโหลนิดนึงไหม เพราะว่าตอนสนามบินตอนรอเช็คอินอ่ะ มีอีเซนต์หลุยเนี่ย5ใบ <laughs> อยู่ในแถว สีนั้นสีนี้นะ5ใบติดกันนะคะ ก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่โหลจริงๆใช่ไหมนะคะ ก็เดี๋ยวลองใช้งานแล้วยังไงชอบไม่ชอบ มีข้อดีข้อเสียยังไง เดี๋ยวมาบอกกันอีกทีสำหรับรีวิวแล้วกันนะคะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะ ถ้าเกิดใครมีคำถามตรงไหน ก็คอมเมนต์ไว้ที่ comment section ด้านล่างได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะกด Like กด Share กด Subscribe ให้กับช่อง F ด้วยนะ แล้วก็เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ